หัวใจเต้นแรงฮะตอนนี้ เหมือนเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ผมตกหลุมรัก เข้าอย่างจังถอนตัวไม่ขึ้นเลย ใครในที่นี้เคยตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้นบ้างหรือเปล่าครับ ผมตกหลุมรักตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ ยังอยากอยู่กับมันตั้งแต่วันแรก จนวันนี้ก็ยังอยู่กับมัน หลุมรักที่ผมตกณวันนั้นผมพบ หลุมรักครั้งนั้นที่คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ ความรักครั้งนั้นก็คือ printmaking หรือว่าศิลปะภาพพิมพ์ครับ ผม ใช้เวลาอยู่กับมันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยปี 1 เทอมที่ 2 แล้วก็ ทำมันมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง มาถึงวันนี้ ภาพพิมพ์หลายคนในที่นี้คงไม่รู้จักภาพพิมพ์คืออะไร ทุกคนอาจจะรู้จักแค่จิตรกรรมประติมากรรม แต่จริงๆแล้วภาพพิมพ์เนี่ยเป็น เทคนิคของศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ ใช้ การสร้างสรรค์ drawing ลงไปบนกระดาษ บนโลหะ บนวัสดุที่เรียกว่า plate เสร็จแล้ว transfer หรือย้าย image นั้นไปลงบนกระดาษ โดยรันมันเข้าสู่แท่นพิมพ์ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการเบื้องต้นที่ทำภาพพิมพ์ขึ้นมาจนทุกวันนี้เรามีกระบวนการภาพพิมพ์ offset หรือ printer ที่เป็นเครื่อง Canon หรือยี่ห้อต่างๆ จนทุกวันนี้นะครับ ผมหลงรักกระบวนการภาพพิมพ์ เพราะว่า มันมี ความตรงกันข้ามกันสองสิ่ง กระดาษที่นุ่มโลหะที่แข็ง การผสมกันระหว่างน้ำและน้ำมันสร้างร่องรอย สร้างความงามขึ้น จนทำให้เกิดสิ่งที่สวยงามขึ้นด้วย process ต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ Happy Accident ที่เราจะพบเจอมากกันในกระบวนการ ศิลปะภาพพิมพ์ ผมอยากยกตัวอย่าง Happy Accident ของผมสักนิดหนึ่ง คือ วันหนึ่งผมวาง แม่พิมพ์หรือ plateของผมเนี่ยไว้ข้างเตาที่ตั้งความร้อนไว้ แล้วบังเอิญผมเกิด ความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างขึ้น แม่พิมพ์ผมเกิดไฟไหม้ เกิดเผาลงไปแม่พิมพ์อย่างร่องรอยที่เห็นอยู่ในรูปข้างบนนะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นสิ่งแรกที่ผมควรจะต้องทำก็คือโยนมันทิ้งไป เริ่มต้น สร้างงานใหม่ลงบน plate แต่ในทางกลับกัน ผมกลับเห็นความสวยงามอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น ในอุบัติเหตุครั้งนั้น ผมลองเอามา test ลองเอามาพิมพ์ผ่านกระบวนการพิมพ์ด้วยการอัดหมึก แล้วก็พิมพ์ผ่านแท่นพิมพ์ลงไปบนกระดาษ จนเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ผมเลยคิดการใหญ่อะ เอาประทัดจุดมันลงบนเพจเลย ระเบิดมัน จริงๆแล้วเรื่องราวเล็กๆความสนุกเล็กๆที่เกิดขึ้นจากงานนี้ก็คือผมจุดประทัดในพื้นที่สาธารณะจุดเสร็จวิ่งครับยามมาขนของขึ้นรถวิ่งหนีกันแล้วก็ไล่จุดที่อื่นๆไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นชุดงานของประทัดของผมขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสแสดงงานตามแกลเลอรี่ต่างๆซึ่งนี่แหละครับผมเปลี่ยนคำว่า accident ให้กลายมาเป็น happy accident โดยวิธีคิดและมุมมอง หลังจากผมจบปริญญาโท เมื่อปี 2004 ผมเริ่มต้น ชีวิตของผมณวันนั้นผมรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายอย่างที่ผมครุ่นคิดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่ามันคืออะไร ผมจะใช้ชีวิต ตัวเองสร้างอนาคตตัวเองจากสิ่งที่ผมรักได้อย่างไร สิ่งแรกที่ผมตัดสินใจทำก็คือผมปรับคอนโดมิเนียมที่ เล็กๆพื้นที่ประมาณ ไม่ใหญ่กว่าวงกลมสีแดงที่ผมยืนอยู่นี้เท่าไหร่นัก แล้วก็ผมปรับโดยที่มีแท่นพิมพ์อยู่ในห้องเล็กๆนั้นพร้อมกับการที่เชิญศิลปินต่างๆเข้ามาทำงาน โดยที่ผมเริ่มต้นจากตัวผมเองก่อน create งานอยู่ในห้องนั้น เดินได้สัก4ก้าวนี่ก็เต็มห้องแล้วครับ แล้วก็ในปี 2014 มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างหนึ่งคือผมถามตัวเองว่าผมเองก็อยากได้อยากมีเหมือนคนทั่วไป แต่ผมจะทำยังไงให้ผม ได้ในสิ่งที่ผมต้องการ ผมเชื่อทุกคนอยากมีรถทุกคนอยากมีบ้านทุกคนอยากมีเงิน แต่ตัวผมเองอาจจะแปลกสักนิดผมอยากมีงานศิลปะภาพพิมพ์ของศิลปิน สะสมไว้ สิ่งแรกที่ผมถามตัวผมเอง ผมจำได้ละคุณพ่อผมเคยสอนไว้ว่า สมบัติที่คุณพ่อจะมีให้ผม มีเพียงสิ่งเดียวที่คุณพ่อจะให้ผมได้ นั่นคือความรู้ ผมกลับมาถามตัวเองว่าใช่แล้วความรู้นี่แหละสิ่งที่ผมมีอยู่ในมือ มันมีค่ามากกว่าเงินที่ผมมีอยู่สิ ผมเริ่มตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มเดินเข้าไปหาศิลปิน แล้วถามศิลปินคนแรกคืออาจารย์คามินเลิศชัยประเสริฐซึ่งมีชื่อเสียงไประดับนานาชาติแล้วว่า ผมอยากร่วมงานกับท่าน กับอาจารย์คามินพอจะให้ผมเทรดหรือแลกเปลี่ยน ความสามารถของผมกับผลงานของท่านไหม อาจารย์คามินบอกตกลงลองกันดู ผมใช้โอกาสนั้นทันที ผมทำงานให้อาจารย์คามินไปเป็นเวลา 3-4 เดือนเกือบครึ่งทางแล้ว แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึก อยากจะหยุดคือความท้อแท้ความเหนื่อยความยากที่สุดแสนจะลำบากทุกวันผมยืนตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มพักกลางวันแค่ชั่วโมงเดียวเพื่อจะทานอาหาร เป็นเวลา 3 เดือนเต็มๆ ขาผมปวดไปหมด ผมอยากมีเวลาดูหนังฟังเพลงเที่ยวเล่นเหมือนคนอื่นๆบ้าง แต่แล้วแวบหนึ่งความคิดหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา โกของผมมันใหญ่มาก มันใหญ่พอที่ทำให้ผมหยุดคิดที่จะหนีออกไป ผมคิดที่จะปิดประตูแล้วทิ้งงานอาจารย์คามินแล้วหนีไปเลย แต่โกนั้นตอบผมว่าผมควรต้องทำมันต่อ ผมต้องผ่านวินาทีนั้นไปให้ได้ โกของผมนั่นคือผมอยากมีมิวเซียมภาพพิมพ์ ที่เชียงใหม่ เป็นที่ภูมิใจของคนเชียงใหม่ เป็นที่ภูมิใจของศิลปินเชียงใหม่ เป็นที่ที่ นานาชาติมาเห็นแล้วชื่นชอบ ชื่นชมในวัฒนธรรมของเรา หลังจากนั้นไม่นาน 7 เดือนผ่านไป งานอาจารย์คามินเสร็จสิ้นครับ ผมได้ถืองานอาจารย์คามินครอบครองเอาไว้อยู่ ในมือ และหลังจากนั้นงานชุดนี้แหละครับที่จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของผมถัดไป ผม ทำงานอยู่ในห้องเล็กๆนั้นเป็นเวลา 3 ปี จนรู้สึกว่าห้องนั้น มันคับแคบเกินไปละ คุณจินตนาการนะครับว่า 3 ปีเนี่ย ผลิตแต่ชิ้นงานออกมาเต็มไปหมด ในห้องที่ประมาณ 32 ตารางเมตรเท่านั้นเอง ของมันจะเยอะแค่ไหน ผมแทบจะไม่มีที่ขยับ ผมหมุนได้แค่รอบ แค่นั้นเอง ผมเลยตัดสินใจมาดูบ้าน ตัดสินใจ ซื้อบ้าน หลังแรกขึ้นเพื่อจะทำเป็นสตูดิโอ บ้านนี้มีมูลค่าถึง 306,000 บาทนะเวลานั้น อยู่ในย่านนิมมานเหมิน แต่หารู้ไหมว่าผมมีเงินเดือนแค่ 3,000 บาท ในบัญชีผมมีอยู่ 3,000 บาท เงินเก็บ เพื่อนผมหลายคนถามผมว่า คิดอะไรอยู่ ตัดสินใจอะไรอยู่ถึงทำแบบนั้น ตอนที่จะผ่อนบ้านครั้งแรกผมรู้คำตอบขึ้นมาทันทีเลยว่า ผมไม่ได้คิดอะไรเลยแฮะ ถ้าผมคิดอะไรผมคงไม่ซื้อแน่ๆ ผมตัดสินใจ ถามตัวเองว่าตัวเองมีอะไร ที่สามารถจะทำให้บ้านหลังนี้ถูกผ่อนได้ ผมถามตัวเองว่าอ้าว ผมตัดสินใจขายการทำงานหนักเมื่อ3 ปีที่แล้วจำได้ไหมครับ ผลงานของอาจารย์คามินที่อยู่ในมือ เมื่อ3 ปีที่แล้ว ผมตัดสินใจจำหน่ายออกให้กับ collector ที่ผมรู้จัก และนั่นทำให้ผมยืดเวลา การผ่อนบ้านไปได้1 ปี และคิดหาวิธีต่างๆ set up ระบบในสตูดิโอ เพื่อที่จะอยู่รอดได้ ตอนสมัยที่ผมอยู่ใน คอนโดเล็กๆนั่นน่ะ เมนูหลักของผมก็มาม่านี่แหละครับ ชิมมันทุกรส บอกถามได้นะครับผมมาม่า expert หลังจากนั้นมาไม่นาน หลังจากที่ผมซื้อบ้านนั้นมาไม่นาน ผมได้ร่วมงานกับศิลปินอีกหลายท่าน อย่างเช่นอาจารย์ไทยวิจิตรพึ่งเกษมสมบูรณ์โจชัวพารีจากออสเตรเลีย พี่ต่อธนนชัยสอนศรีวิชัย ซึ่ง มันเหลือเชื่อมากกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมผลักดันให้ผมจะต้องดิ้นต่อ วันหนึ่งผมเคยมีเงิน เก็บอยู่แค่700 บาท และอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดไปผมต้องผ่อนบ้าน ผมถามตัวเองตลอดว่าผมต้องทำอะไร หลายคนคงนั่งเครียดนอนเครียดก่ายหน้าผากกันละ แต่ผมเปล่า ผมบอกช่างมันเถอะผมเครียดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แล้วผมเชื่อว่างานนั้นจะสร้างผลตอบแทนที่ทำให้เราอยู่รอดได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง แค่2 วันก่อนหน้าที่จะต้องชำระ ผมก็สามารถจำหน่ายงานได้ และนำมาต่อยอดต่อ ทุกๆ ครั้งที่เกิดปัญหาขึ้น ผมถามตัวผมเองเสมอว่าผมมีอะไรอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นกับผม ผมเห็นอะไรในอุบัติเหตุเหล่านั้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาเป็นเวลาถึง 11 ปีแล้วครับ สตูดิโอผมร่วมงานกับศิลปินมาไม่น้อยกว่า 300 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นระดับนานาชาติ แล้วก็ศิลปินไทยด้วยกันเอง ผลิตผลงานมาไม่ต่ำกว่า 20,000 ชิ้นงาน ผมให้โอกาสกับศิลปิน young artist รุ่นใหม่ เพื่อมาสร้างสรรค์ร่วมงานกันกับผม และนี่ก็คือ ทีมของผมทั้งหมดในสตูดิโอ ทุกคน ทำงาน ร่วมกันกับผมทุกวัน ทุกคนเข้ามาจอยกันทุกวัน สตูดิโอของผมกลายเป็น center ที่ทุกคนเข้ามาแลกเปลี่ยน create แล้วก็แชร์ไอเดียซึ่งกันและกัน ทุกวันนี้เนี่ยผมถามตัวผมเองเสมอว่าอะไร นำทางผมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และนั่นก็คือ topic ของคำพูดวันนี้ก็คือ happy accident คุณจะเปลี่ยนคำว่า accident ให้กลายเป็น happy accident ได้อย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ พบเจอ accident ทุกวันครับ แต่ใครกันล่ะ ที่จะมองเห็นว่าใน accident เหล่านั้น มีความงามอะไรแฝงอยู่ แล้วปรับมันซะ เปลี่ยนวิธีคิดคุณซะ ขยายมันออกมา และคำว่า accident จะกลายเป็น happy accident สำหรับทุกคนชีวิตทุกคนจะเห็นแต่ความสวยงามครับ ขอบคุณครับ